แล้วเอาแล้วเจ็ดเค เค
Headshot.
เหี้ยโปย
ไอ้ควายโคตรร้องเลยเหี้ย
Headshot.
เหี้ยโปยควาย แม่งโปอะมิว
มอนซีเฮด มอนซีเฮดเนี่ยครับมอนซีเฮด ตบแล้วตายแล้วตายแล้ว
พี่มอนรีพอร์ตไอ้เหี้ย
มอนอย่ากวนตีน Headshot. มอนมอนไอ้เหี้ย นี่เหรอมอนซีเฮดไอ้สัตว์แพ้แล้วพานเดี๋ยวตบได้หรอกไอ้เหี้ย ขี้หีโป้พ่อมึงไงไอ้สัตว์
Headshot.
โอ๊ยไอ้เหี้ยมันยิงตีนไอ้เหี้ยเอ้ย
Headshot.
มิวเอ้ยมันก็แพ้กูเหี้ย
เดี๋ยวกูแพ้มึงเหรอ อ่ะเริ่มเริ่ม
นึกไว้เลยแม่ง report ด้วย
มึงโปรเทคไม่หมดอ่ะไอ้ควาย
Headshot.
เหี้ยโป
เอายัง
เอาเลย
เริ่ม
Headshot.
เออ เฮ้ยเป็นเหี้ย
Headshot.
โอ้ยเหี้ยตัวลอย